สวัสดีค่ะ หน่อไม้ 20 กว่าหน่อนะ อยู่ตรงจุดนี้ จะหักให้ดู นับนะ หนึ่ง สอง โอ้ย สาม วางไว้ตรงนี้ หน่อนั้นยังสั้นไม่หักให้ดู นี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หน่อนี้หักได้แล้ว แปด เก้า 10 11 12 13 14 เอ้า ทำไมไม่ดังโป๊ะ 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 โอ้โห 30 31 32 33 34 นี่